ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับนุ้ยอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็นุ้ยจะมารีวิวตา 2 ชั้นนะคะ หลังจากที่ไปทำตา 2 ชั้นกับคุณหมอพิชิตที่เมโทรคลินิกประตูน้ำมานะคะ รู้สึกว่าตอนนี้ก็เวลาผ่านมาแล้วทั้งหมด 6 เดือนได้ ตอนนี้รู้สึกว่าชั้นหนังตาเริ่มเข้าที่นะคะ แล้วก็ ลูกตาเริ่มโตขึ้น แล้วก็แต่งหน้าง่ายขึ้นนะคะ จากเมื่อก่อนนะคะนุ้ยเป็นคนชั้น หนังตาหลบในนะคะ แต่ว่าก็ตาสองเป็นตาสองชั้นนะคะ ก็จะเกิดปัญหาเกี่ยวกับการกรีดอายไลเนอร์ แล้วก็การแต่งหน้าค่ะ ก็เลยตัดสินใจที่จะไปทำตาสองชั้นกับคุณหมอพิชิตมานะคะ ก็รู้สึกว่าหลังจากที่ทำมาลูกตาหวานขึ้น เวลาแต่งหน้าลูกตาโตขึ้น แล้วก็ ทำให้เรามีความมั่นใจในตัวเองมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะ ราคาที่นุ้ยไปทำมานะคะ ก็ตกอยู่ประมาณทั้งหมด 20,000 บาทนะคะ หากเพื่อนๆคนไหนสนใจนะ สามารถ inbox มาถามที่เพจได้เลยนะคะ หรือว่าจะถามนุ้ยติดต่อนุ้ยโดยตรงเลยก็ได้ค่ะ จะบอกว่าที่คลินิกอะรู้สึกว่าทุกอย่างดีโอเคหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นคุณหมอพนักงาน การบริการหรือว่าการดูแลรักษาคนไข้อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยอยากจะนำมาบอกต่อเพื่อนๆทุกคนนะคะ หากว่าใครตอนนี้กำลังสนใจหรือว่า อยากจะทำศัลยกรรมหรืออยากจะหาอะไรทำเกี่ยวกับใบหน้าของเรานะคะ อยากบอกเพื่อนๆเลยค่ะว่าแนะนำตรงนี้เลยเมโทรคลินิกประตูน้ำนะคะ เป็นคลินิกที่นุ้ยไว้ใจแล้วก็ ดีใจมากค่ะ หลังจากที่ไปทำมาคือไม่ผิดหวังทำมาแล้วแบบลูกตาสวย หนังตาสวย แล้วก็แต่งหน้าสวยขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยค่ะ จากเมื่อก่อนก็ แต่งหน้ายากอะไรอย่างเงี้ย จนตอนนี้ก็คือแบบมีแต่คนถามว่า เอ้ยทำมาจากไหน นุ้ยได้ทำตามาหรออะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าดูเป็นธรรมชาติมาก เกิดไม่บอกก็ไม่มีใครดูออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวนุ้ยก็จะให้เพื่อนๆนะคะ ลองสังเกตชั้นหนังตาของนุ้ยดูแบบใกล้ๆนะคะ ก็นี่เลยค่ะ
ก็ตอนนี้ก็ชั้นหนังตานะคะเริ่มเข้าที่แล้วนี่ตอนนี้ก็แต่งหน้าเรียบร้อยคือไม่แต่งหน้าเยอะเท่าไหร่นะคะก็จะเห็นเลยว่าชั้นหนังตาตอนนี้เวลาหลับตาก็จะเป็นแบบนี้ แล้วพอลืมตาขึ้นมาก็จะเป็นแบบนี้เลย เห็นปะบอกเลยว่าสวยมากแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติมากไม่ดูใหญ่เกินไปแล้วก็ไม่ดูชั้นเล็กเกินไปนะคะ นี่เดี๋ยวเราดูอีกข้างหนึ่งอีกข้างนึงก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็ชั้นหนังตาก็จะเรียบแบบนี้เลยไม่มีแผลเป็น แล้วก็ลืมตาขึ้นมาก็นี่เลย นะคะก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่กำลังสนใจอยากจะหาคลินิกศัลยกรรมความงามอยู่ตอนนี้ก็แนะนำเลยนะคะเมโทรคลินิกประตูน้ำนะคะ วันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้จะมารีวิวคลิปต่อไปนะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว บ๊ายบายค่ะ